วันนี้ Movie TwoTone จะมาพูดคุยความรู้สึกหลังดู Sex Education หลักสูตรเร่งรักซีซั่นสาม ในซีซั่นสามนี้เนี่ยซีรีส์เนี่ยจะพาพวกเราไปพบกับความสัมพันธ์ที่หลากหลายกว่าเดิม ทั้งความสัมพันธ์ของโอทิสกับรูบี้ ความสัมพันธ์ของเมฟและไอแซค และความสัมพันธ์ของคู่อื่นอีกมากมาย อีกทั้งซีซั่นสามนี้เนี่ยยังพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นของนักเรียน การแสดงออกทางเพศ การแต่งกาย ที่พอเราดูจบแล้วเนี่ยเราเนี่ยก็ได้แต่คิดทบทวนว่าทำไมมันคุ้นๆเหมือนเกิดแถวนี้เลยวะ อีกทั้งในซีซั่นนี้เนี่ยจะมีครูใหญ่คนใหม่เข้ามาด้วยนะ ครูใหญ่คนนี้เนี่ยเขาเนี่ยจะเข้ามาทำให้โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยดีขึ้น แล้วมันจะดีขึ้นจริงๆไหม และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป คุณต้องลองไปดู เพราะหลังจากนี้เนี่ยเราเนี่ยจะมาพูดคุยความรู้สึกหลังดูแบบ spoil spoil กันไปเลย
What did it say?
ก็จริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้เนี่ยเราเนี่ยกะจะไม่ได้ทำนะ เพราะเราเนี่ยก็เห็นหลายๆช่องเนี่ยก็ทำกันออกมาแล้ว ก็เลยคิดว่าเออเราไม่ทำดีกว่าไหม แต่คิดไปคิดมาเนี่ยเราเนี่ยกะจะเก็บไว้เป็นความทรงจำว่าณตอนที่เราดูจบนั้นเนี่ยเราเนี่ยรู้สึกยังไงกับซีรีส์เรื่องนี้บ้าง ก็เลยเอาวะทำคลิปเลยแล้วกัน ถ้าคือถ้าไม่มีคนดูก็เอาไว้ให้ตัวเองดูเป็นไดอารี่ของเราอะเนาะ ซึ่งหลังจากที่เราดูจบนั้นเนี่ยซีซั่นนี้เนี่ยเราเนี่ยรู้สึกเห็นได้ชัดเลยนะว่าหลายๆตัวละครเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างมากเลย หลักๆที่เราเห็นได้ชัดเลยนะก็คือตัวละครรูบี้และอดัม สองตัวละครนี้เนี่ยเราเนี่ยชอบอย่างมากเลยนะในซีซั่นนี้ คือเราเนี่ยขอพูดถึงตัวละครของรูบี้กันก่อนแล้วกันเนาะ ตัวละครนี้เนี่ยพัฒนาค่อนข้างดีเลย จากสาวฮอตประจำโรงเรียน จะต้องมาเป็นสาวคลั่งรักโอทิส คือณตอนแรกๆที่เราดูเนี่ยเราคิดว่านางเนี่ยน่าจะไม่จริงจังในความสัมพันธ์กับโอทิสสักเท่าไหร่ เพราะว่านางเนี่ยหลบๆซ่อนๆไม่ค่อยอยากจะเปิดเผยแต่พอเปิดตัวเนี่ยนางก็บังคับให้โอทิสเนี่ยแต่งตัวตามที่ตัวเองต้องการด้วยนะ แต่พอเราดูดีๆนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยรูบี้ก็ยอมโอทิสทุกอย่างเลย พอโอทิสเนี่ยบอกว่าฉันจะไม่โอเคกับการหลบซ่อน นางก็พร้อมจะเปิดตัวนะ พอโอทิสเนี่ยไม่แต่งตัวตามที่นางต้องการ นางก็พร้อมที่จะเออใส่เสื้อคลุมแบบเดิมเนี่ยนี่ก็หล่อได้ ฉันจะทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนเนี่ยมองว่าเสื้อคลุมตัวเนี้ยมันหล่อ และรูบี้นั้นเนี่ยถึงกระทั่งพาโอทิสเนี่ยไปที่บ้านของตัวเองด้วยนะ ทั้งๆที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยพาเพื่อนไปบ้านเลยคือนางเนี่ยค่อนข้างเปิดใจในความสัมพันธ์นี้มากๆ และนี่จึงทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าตัวละครนี้เนี่ยพัฒนาการเอาเรื่องเลย เคมีก็ดีนะ เวลาอยู่คู่กับโอทิสเนี่ยคือมันได้เลยอะเออ แล้วก็ซีนที่เรารู้สึกว่ามันเจ็บปวดสำหรับรูบี้มากๆเลยก็คือซีนที่รูบี้นั้นนะบอกรักโอทิส คือมันเจ็บปวดนะ เราว่าคือถ้าเราเป็นนางเนี่ยเราก็คงแบบเอ้ามึง มึงไม่บอกรักกูกลับหน่อยเหรอ คือมันจะเป็นลักษณะแบบ fail เสียความรู้สึกมากกว่าอะไรเงี้ย ส่วนโอทิสเนี่ยเราก็เข้าใจนะว่าคือแบบตอนนี้มันก็ชอบแหละ มันชอบนะ ชอบไหมก็คือชอบ แต่ถ้าเกิดให้พูดคำว่ารักเนี่ย มันก็ต้องขอใช้เวลาหน่อยอะ เพราะคำว่ารักที่จะพูดออกมาเนี่ยมันต้องรักจริงๆ คือซีนนี้เนี่ยแบบ อื้อหือ มันจึ้งเลยอะ เออ พอมันดูแล้วมัน อื้อหื มเราเข้าใจทั้งสองตัวละครอะ ส่วนตัวเราลึกๆแล้วเนี่ยเรากำลังรอลุ้นว่าซีซั่นสี่นั้นเนี่ยนางเนี่ยจะได้เจอรักรูปแบบไหนก็คือรอลุ้นว่าเขาจะได้กลับมาเจอกับโอทิสไหมหรือว่าอาจจะไม่ได้เจอเลยหรือว่าอาจจะไปเจอใครอีกสักคนหนึ่งเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เราหลงรักเลยนะในซีซั่นนี้ ต่อมาเนี่ยที่เราจะพูดถึงนั่นก็คืออดัมนั่นเองอดัมเนี่ยเป็นอีกตัวละครหนึ่งเลยนะที่เราบอกเลยว่าเราเนี่ยยกให้เขาจริงๆเลยยกให้อันดับหนึ่งเลยเพราะว่าเราเนี่ยน้ำตาซึมเลยตอนที่เอริกเนี่ยสารภาพว่าตัวเองนั้นเนี่ยไปจูบกับคนอื่นคือเราเนี่ยไม่อยากเห็นอดัมร้องไห้อะคือตัวละครนี้มันเป็นตัวละครที่ซื่อมากอะแล้วก็น่ารักมากในเวลาเดียวกันและอดัมเนี่ยก็พยายามทำตัวเพื่อเอริกนะคือทั้งแต่งกลให้ทั้งพยายามสื่อสารให้เอริกรู้ว่าเขาเนี่ยต้องการอะไรแล้วก็พยายามตั้งใจเรียนเพื่อเป็นคนที่เก่งขึ้นคือในตัวละครนี้เนี่ยเราเห็นถึงความพยายามความทุ่มเททุกอย่างเลยอะและสิ่งที่เราคิดว่าเขาพยายามและเรารู้สึกจะร้องตามนั้นก็คือเขาเนี่ยพยายามลืมเรื่องจูบที่เอริกเนี่ยไปจูบกับคนอื่น ฉากเข็นรถจักรยานนั่นแหละคือเราอยากจะร้องเลยอะเออโหรู้สึกสงสารอดัมเลยอะแล้วก็เราเนี่ยก็ชอบกลที่อดัมแต่งมากเลยนะแบบเอริกเนี่ยทำให้เขารู้ว่าตัวเขาเองนั้นน่ะก็มีหัวใจที่จะรักใครสักคนคือเราเนี่ยอยากจะเข้าไปซับน้ำตาน้องเลยคือไม่อยากให้น้องเสียใจจริงๆ สำหรับตัวอดัมเองเนี่ยเราก็มีความรู้สึกประมาณนี้ก็คือรวมๆเนี่ยเราชอบนางมากเลยในซีซั่นนี้ และเราเนี่ยก็จะมาพูดถึงภาพรวมของซีซั่นนี้แล้วกันเนาะว่าเรารู้สึกยังไงก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าในซีซั่นนี้เนี่ยเราว่ามันอาจจะ drop ไปหน่อยนะสำหรับความรู้สึกเราตรงเนื้อหาความน่าติดตามในแต่ละตอนเนี่ยมันเหมือนมันขาดความน่าสนใจไปนิดนึงอืมมัน มันเหมือนขาดอะไรไปนิดนึงอะเออมันทำให้บางตอนเนี่ยเรารู้สึกว่าเวลามันผ่านไปช้าจังแต่เราบอกเลยว่าดูมาถึงซีซั่นสามแล้วอ่ะมันยิ่งทำให้เราเนี่ยผูกพันกับตัวละครมากขึ้นจริงๆนะก็สำหรับเราแล้วเนี่ยมาเราดูมาถึงซีซั่นสามแล้วอ่ะเราก็ยังชอบซีรีส์เรื่องนี้เหมือนเดิมเลยนะคือเราก็ยังคงรอซีซั่นต่อไปเหมือนเดิมแบบปูเสื่อรอเลยอ่ะก็เป็นซีรีส์รักในวัยเรียนที่เรารู้สึกว่ามันดีมากๆเลย ก็สำหรับซีซั่นสามนี้เนี่ยก็ได้ทิ้งปมทิ้งเรื่องน่ากังวลไว้หลายๆเรื่องอยู่เหมือนกันนะก็มาดูกันว่าไอซีซั่นสามนี้เนี่ยมันทิ้งเรื่องอะไรไปบ้างโดยหลักๆเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสามเรื่องด้วยกันเรื่องที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องท้องแม่พระเอกณตอนใกล้จบเนี่ยมันเหมือนจะมีผลตรวจ ดี เอ็น เอ อ่ะเป็นผลออกมาว่าเด็กที่อยู่ในท้องนั้นเนี่ยไม่ตรงกับจาคอบคือไม่ใช่ลูกของจาคอบนั่นเองและสรุปแล้วเนี่ยลูกที่เกิดมาเนี่ยเป็นลูกของใครก็ต้องมารอลุ้นว่าในซีซั่นสี่เนี่ยมันจะไปลงเอยยังไงกันแต่เราอะคิดว่าในซีซั่นสี่เนี่ยก็คงจะต้องบอกจาคอบนั่นแหละว่าจริงๆแล้วลูกอะไม่ใช่ของเขาก็ต้องมารอลุ้นว่าจาคอบนั้นจะยังคบต่อหรือไม่เออตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่น่าสนใจ แล้วก็เรื่องประเด็นที่สองที่เราเนี่ยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่กังวลมากๆก็คือเรื่องความสัมพันธ์ของโอทิสและก็เมฟ อันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าคนที่เล่นเป็นเมฟนั้นเนี่ยจะยังเล่นอยู่ไหมนะในซีซั่นสี่ เพราะเหมือนนักแสดงเนี่ยเหมือนส่งสัญญาณบางอย่างว่าอาจจะไม่รับเล่นเรื่องนี้ต่อแล้ว จะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันนะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมฟเนี่ยจะได้คู่กับโอทิสไหม หรือว่าถ้าไม่มีเมฟจริงๆแล้วเนี่ยเรามองว่าอาจจะต้องกลับมาคู่รูบี้ก็ได้ มันก็ไม่เสียหายเลยนะ เพราะว่าเคมีเนี่ยทั้งสองคนคือดีมาก เรารู้สึกนะเวลาที่โอทิสอยู่กับรูบี้เนี่ยคือดูโตไปเลยอะเออ คือคู่นี้เนี่ยมันน่ารักจริงๆ แบบเลือกไม่ถูกเลยว่าจะอยู่เรือไหนดีอะ เรื่องที่สามเรื่องสุดท้ายที่เราเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องน่ากังวลและเราก็ติดตามก็คือเรื่องความสัมพันธ์ของอดัม อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเราเนี่ยอยากเห็นตัวละครนี้มากๆเลย อยากเห็นน้องโตในอีกหลายๆด้านเลย ในซีซั่นนี้เนี่ยเขาได้รู้จักความรักมากขึ้น เขาเนี่ยพยายามพัฒนาตัวเองซึ่งมันน่าประทับใจอย่างมากเลย และนี่เนี่ยเรารู้สึกแวบแวบแวบนะรู้สึกว่าไปเชียร์คู่อดัมกับราฮีมนะ ไม่รู้ว่าตัวผู้คนเขียนบทเองเนี่ยเขาจะจับคู่นี้มาอยู่ด้วยกันหรือเปล่า คือถ้ามันในเวนี้เนี่ยบอกเลยว่าซีซั่นสี่เนี่ยมันจะน่าดูมากๆเลย ก็ซีรีส์เรื่องนี้น่ะเราเหมือนได้เติบโตไปพร้อมกับตัวละคร เราเนี่ยได้เห็นพัฒนาการของตัวละคร ถึงแม้เนื้อเรื่องในซีซั่นนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นไปที่เรื่องเพศ แต่ซีซั่นนี้เนี่ยก็ได้พูดถึงประเด็นเรื่องของสิทธิการแสดงความคิดเห็นของนักเรียน การแสดงออกด้านเพศ การแต่งตัว ความคิด คือเราว่ามันค่อนข้างชัดเจนเลยอะคือตัวซีรีส์เนี่ยมันค่อนข้างทำออกมาได้ชัดเจนเลยว่ามันลิดรอนสิทธิความคิดเห็นของนักเรียนเกินไป ยิ่งตอนที่ตัวละครแต่ละคนโดนบังคับให้ใส่ชุดนักเรียน ห้ามย้อมสีผม คือเราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย มันลิดรอนสิทธินักเรียนเกินไปอะ นักเรียนจะแต่งตัวแบบไหนเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลเรื่องการเรียนซะหน่อย พอนักเรียนไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ให้ถือป้ายประจาน คืออันนี้แบบไปกันใหญ่เลยอะพอเราดูเนี่ยเรารู้สึกว่าอึดอัดแทนเลยนะ แต่พอคิดๆดูแล้วเนี่ยมันก็จะมีแบบบางประเทศแถวๆนี้แหละที่ก็เหมือนในซีรีส์เลยอาจจะหนักกว่าด้วยซ้ำอ่ะ มันเลยทำให้เราคิดว่าการที่เด็กนักเรียนต่างประเทศเนี่ยเขาดูโตจังเลยวะ อาจจะเป็นเพราะว่าระบบการศึกษาของเขาเนี่ย ไม่ได้กดขี่นักเรียนของเขาสักจนเกินไป คือเขาเนี่ยปล่อยนักเรียนของเขาเนี่ยคิดแบบอิสระทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนั่นเลยกลายเป็นว่าเด็กนักเรียนต่างประเทศเนี่ยเขาถึงดูโตกว่าอายุ เพราะเขาเนี่ยปล่อยอิสระในความคิดให้รับผิดชอบตัวเอง มองเรื่องเพศเนี่ยเป็นสิ่งที่พูดคุยกันได้ มันเลยทำให้เรื่องเพศของเขาเนี่ยค่อนข้างเปิดกว้างมากๆ ก็สำหรับเราเนี่ยในซีซั่นนี้ก็เรารู้สึกว่ามันดีในระดับหนึ่งเลยอะ ปกติแล้วในซีรีส์ยิ่งมีจำนวนตอนมากก็ยิ่งจะ drop drop ลง แต่เราก็ยังรู้สึกว่ามาตรฐานของ Sex Education เนี่ยก็ยังทำได้ดีเลย ก็สำหรับซีซั่นนี้เนี่ยเราก็มีความรู้สึกประมาณนี้ ถ้าเราเนี่ยพูดผิดตรงไหนไม่ถูกใจใครเนี่ยหรือผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ ก็ถ้าใครชอบที่เรามาพูดคุยความรู้สึกหลังดูซีรีส์เนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กด sub และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะ เพราะทุกๆไลค์และทุกๆ sub เนี่ยมันเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยทำคลิปต่อไปจริงๆสำหรับวันนี้ Movie TwoTone ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย